เจ็ดพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านไหนว่างก็มา ร่วมสร้างสมบุญด้วยกัน สร้างเจดีย์ลอยน้ำทอดกฐินณสถานปฏิบัติธรรมโกษาไทรย้อยวัดพระธาตุบ่อส้ม เวลา ตั้งแต่ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นต้นไป ขอให้ท่านจงมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอสมดังความมุ่งมั่นปรารถนา สัพพีติโยวิวัสตุความจันไรจงบำราดไปสัพโรควินัสตุโรคของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโก ภาวะขอท่านจงมีความสุขมีอายุยืนภวัตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพเทวดาจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเตขอท่านจงมีความสุขมีอายุยืน อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญทอดกฐินด้วยกันในครั้งนี้สาธุสาธุสา